เฮ้ย โอ้ ลุงแบงค์ ไอ้เพื่อน สวัสดีครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้พบพ้อกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่า หาอยู่หากินอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่วงอีก ลุงแบงค์ว่า ใส่แต่บ่วงเจ็ดหน้าแหลมหมดแล้วแล้ววะ <laughs> โอ้ ลุงแบงค์เฮาครับ
สวัสดีครับผม
เห็นขวยแล้วบ่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
โอ้ย จัดเลยติ
เจ้าจะมาเบิ่งทำเลบ่ ทำเลมันจะได้ม่วนบ่
อุ้ย ปีนี้คือบ่มีบัว
ปลาใหญ่ขึ้น
มีเว้าแฮงเจ้าของสาเพิ่นสิได้ยิน
เนาะ น้ำเขียวๆ อยู่ว่าปลาหยัง
ปลานิล ปลานิล
ปลานิลใหญ่อยู่บ่เจ้า
ปลานิล
เนาะ
เอามาฝากไว้เกือบเป็น 100 โตพุ่นได้อยู่
เจ้าได้เขียนชื่อไว้บ่
กัดหางไว้แล้ว
บ่ เดี๋ยว โอ้ มันโป่งใหม่แล้ว เจ้าจำบ่ได้ <laughs> ปลาข่อยมันสิมีเกล็ดเบิดคู่โต ยกเว้นปลาดุก
เนี่ย สรุปว่าสาลุงแบงค์บ่นี่
แม่นแล้วครับ
โอ้ย
ไอ้ ไม้เก่าพี่น้อง ไม้เก่า
ไม้เก่าเพิ่นนี่ ที่เฮากินกันทุกปีนี่ เฮ้ย ลุงแบงค์ เนี่ยมันคือมุนๆ เด้ มันแล่นลงกินน้ำอยู่ครับผมพี่น้อง เอา นั่นๆๆ นั่นๆ เห็นฮอยมัน อัน ข้ามอันนี้ไป มันกัดหญ้าพาไปหั่นเสร็จเลย เดี๋ยวใส่นี่ถืกแท้แน่นอน ขวยมันก็มีครับผมพี่น้องนั่นนะหั่น อู้ นั่น จักสิแล่นบ่แล่นเด้อมื้อนี้เด้อ เอา ใส่ครับ นี่ก็เป็นลวดเบอร์ 10 ครับผม ของตาเรือใบเด้อพี่น้องเด้อ ตาเรือใบ FC บ้านโนนคูนแนะนำมา มาใส่กันเลยครับ เอา จักสิถืกบ่ถืกดอกพี่น้องเอ้ย นี่ใส่ตรงหลักนี้นำ มันแล่นไปหั่น มันขวดหากินอยู่ครับพี่น้อง ลุงแบงค์เราก็ใส่เบอร์ 13 ครับผม หลักบ่ต้องใหญ่ดอก นี่น้อยๆ ส่ำนี้ครับพอ หลักที่สองลงไปครับ ตรงนี้แหละ หาทางแคบไม่มี ใส่ทางโล่งๆ นี้แหละ เดี๋ยวลงไปเลยครับ ไม้นี่ลุงแบงค์เพิ่นว่าเพิ่นใส่บ่ถืก เพิ่นเลยให้ผมมาใส่ครับผม โอ้ ลุงแบงค์ใส่บ่ถืก ผมมาใส่มันสิถืกบ่น้อ เอา ลองมาเบิ่งกันครับ ไป ขวยมันครับผม ฮอยมันแล่นแตกอยู่ได้ล่ะ เขาเอาไปกินละติ โอ้ มันย่างเทิงๆ พี่น้อง พู้น มันย่างเทิงกัดไม้เข้าไปหั่น กลับไปทางพี้ เอาท่าใดดีนอนเนาะ ปักลงไปแล้วครับผมพี่น้อง พู้น ทางมันอุลูดเข้าไปข้างใน กลับไปทางนี้ครับผมพี่น้องครับ มา ไม้หนึ่งครับผม นี่ทางมันแล่นลงมาจากลุงแบงค์ ลุงแบงค์เราใส่เทิง ลงมานี่ ขึ้นไปนี่ หาทางแคบๆใส่ครับผม ก็สิลงมาหากินข้าวแถวนี้แหละครับ มันสิลงไป มันก็สิขึ้นไปกินน้ำน้ำสาลุงแบงค์นี่ครับใส่ลงไปแล้วครับ ทางอูรูเลยครับผมพี่น้องพูน อ่ะ จัดอีกหลังหนึ่งหมองนี้ครับ
มาก็พ่อไม้ละไม้หนึ่งเฮาสิวัดกันผู้ละหลังไผสิมัน
เอาคนละหลังนะ
แต่ให้เจ้าใส่ทั้งหลังก็สิใส่ทั้งหน้า
<laughs> ข้าท่านให้ผมสองหลังลุงแบงค์ใส่ทางกลางผมใส่ทาง
ว่าบ่ได้ดอกเจ้าต้องให้เสียสละคนหนุ่มใหญ่นี่ตีให้หนุ่มใหญ่ใส่ออกใส่ก่อน
<laughs> บ่
เขาเดียวหนึ่งดอกใส่ก่อน
โอ้ใส่กัน
ใส่ก่อนเจ้าใส่ทั้งหลัง
เขาเดียวกันแล้ว โอเค เอาโอเค เดี๋ยวคนหนุ่มใส่สองหลังคนเฒ่าใส่หลังหนึ่งว่าท่าน
ต้องให้สองหลังทั้งหลังเลย หลังเดียวทั้งหน้านี่
<laughs> โอเค
นี่นี่นี่
เอ้ามันแล่นมานี่ตัวนี้
นี่นี่นี่
อุ้ยนั่นดินั่นดิ
นั่นนั่น
คือแม่น
บ่มันเรียนนั่นมัน
บ่
นี่ไม่มันเรียนกัน
ใส่นี่บ่
นี่
อุ้ยมันแล่นมานี่ครับผมพี่น้อง แล่นใหม่ๆอย่างนี้
เอาไปสิใส่
ใส่ลงแบงใส่
เสียสละให้
มา
ผู้เบา
โอ้ ผมเดี๋ยวผมเป่ามนต์ใส่บ่วงลุงแบงกันลูดปัดเลยละ
แต่หนูมันจะมาแต่ทางพุ่น
ว่า บ่ผมเนี่ยห้อยเล็ดมันคือมาแต่ทางฝุ่นวะ
บอก
<laughs>
แม่นมันกลับขึ้น
โอ้
มันไปหากิน
หากินกลับขึ้นมา
กลับขึ้นมา
โอ้ <laughs> เอาเชื่อเพื่อนครับผม เอาใส่หนีได้บานนี่คุณลุงแบงเพิ่นใส่หันผมใส่หนีครับผม ย่างกึ่งบ่บาน นี่ลุงแบงใส่ไปแล้วครับลวดเบอร์10
บ่าวอีสานมันสิใส่นี่ครับเพิ่นสิหาลวดเอากาว่าหลังใดหมานที่สุดล่ะเอา
นี่
เอา
เบอร์10ตาเรือใบ
เอาให้หมานหลังคิดว่าหมานที่สุด ข่อยสองหลังเลยต่อยเจ้าใส่ไปอีกเด้อ เอา
เนี่ย ผมว่าผมสิใส่ปองเลยวะ
ปองนี้ก็ได้นี่ปองนี่ก็แคบๆนี่เอานี่ นี่งามๆเลย
อ๋อ
โอ้ย หนูห้อง ไปบัน
โอเคไป
ไปย่างย่างย่าง พุ่นไปพุ่นไปย่าง
<laughs> มันสิต่อบ่วง
ไปย่างย่างย่าง
<laughs> ว้ายหนูหน่อยนี่นี่นี่
ย่าง
ถอดบ่วงกันออกเลย
อยู่ใส่
ขี้โก้แย่งว่ะ
ใส่ที่ละโอ้ย
ก็เฒ่ายังจะมาขี้โก้กันเนี่ย ไอ้ยะ
ใส่แล้วก็แล้วไปที่โน่
บ่อย่ากลับมาเนี่ยแม่นมันบ่
คันแนมรับลบหลังมันสิบ่ถือ
บ่
ขล่ำตัว
โอเคโอเค หาปองใส่ก่อน ขี้โก้แห้งผู้เฒ่า
ใส่ เอา
ไป
ไป
ไปครับผมพี่น้องลุยต่อ
ไปใส่ทั้งบุญ
หลังอันนี้กัน
ใส่
ใส่
ก็สิได้เปรียบคนอยู่ เหยียบก่อนได้เปรียบเพิ่น มาเลย จะพูดเด็ด
โอเคครับผม โอ้ หนู หนู หนูเตะบ่วงลุงแบงค์ครับ ไปพุ่น ไป ป่าหญ้าไป
บ่วงบ่เห็น
หนูเหยียบบ่วงลุงแบงค์แล้วครับพี่น้อง ไป
ทีละกัด
เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมายามอันนำกันครับผมพี่น้องครับ ลุงแบงค์ลาวฟ้าวไปเอางัวไปพู้น ไปพู้นละ โอเค ติดตามดูครับผมพี่น้องครับ ขอให้มันหมานเด้อ มื้อนี้เจอหมายเด็ด ปลาเขายังอยู่ข้างสระครับผม หม่องหั้นเด็ด เด็ดแฮง อยากให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอเค ไป ครับผมพี่น้องครับ ได้เวลายามบ่วงกันแล้วครับผม 2 ทุ่มครึ่งครับ 2 ทุ่มครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮาออกมายามบ่วง หมานบ่หนู โอ้ บ่ผ่านครับผม มิดซีรี มิดครับผม มิด หนูออกดึกคักๆ เป็นไงลุงแบงค์ ถืกแล้วบ่ ฮะ
เหยียบ เหยียบถิ่ม เหยียบถิ่มนี่มันใส่
โอ้ เหยียบบ่วง เอ้า
นี่เจ้าเหยียบบ่วง
เอ้า ถ้าเหยียบบ่วงลุงแบงค์มันต้องฝึกบ่วงผมไหม อ้าว บ่วงผมคือยังอยู่คือเก่าซั่น โอ้ นี่ๆๆ มันยังอยู่คือเก่า ดีอยู่
บ่ โอ้ ดีอยู่บ่
ดีอยู่ ดีอยู่
เหยียบไปเหยียบแล้ว
บ่าวอีสานโรโมก็มานำครับผม มาลุ้นนำ บ่วง อุ้ย นั่น อุ้ย ขาด ขาดพี่น้องเอ้ย ลุงแบงค์ขาด ขาด ขาด บ่ บ่ ขาดเลย โอ้ โอ้ ขาดคอรอครับผมนี่ นี่ โอ้ พุ่น ของลุงแบงค์ถืกแล้วครับทั้งพุ่น โอ้ย นี่นี่พี่น้องเอ้ย มันออกป่องนี่ ใส่อยู่นี่ โอ้ย ไม้เด็ด เมิดสิทธิ์แล้ว ขาด ขาดเลย บ่วงบ่มีสกุลบ่ ลุงแบงค์ลงคาถาหยังไว้เนาะ เนาะ พี่ พี่ ไสล่ะโตมัน
เอา มันอยู่หั่นละ
โอ้ พี่น้องเอ้ย เสียงนี่ดังเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
โอ้
โอ้ กำลังพอดี
โอ้ ส่ำนี่กำลัง
เออ
กำลังหอม กำลังหอม
หอม กำลังหอมเพิ่นว่า จัดไปครับ
กำลังหอมพี่น้องเอ้ย เอาไว้ก่อนล่ะ นี่หอมหน่อยได้ทำ
ตัดเลย ปึ๊บ
ส่ำนี่ก็กินส่ำนี่ละ ติดคุก 1 วัน
อย่าให้กระโดดเด้
เจ้าสิได้ถือถุงคือเก่าล่ะก็ว่า
แม่นบ่เนาะ
มาตรฐาน
สงครามบ่ทันจบ
บ่
แน่ คือศพโปโป้
โอ้ย
ฮะ
เมียตี โอ้ บ่แม่น แต้นตอดพี่น้อง
แต้นตอด โอ้ย
หมุนใส่หนูแต้นตอด
เอา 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 แต้นตอดกับแต้นตอด เอา
สาลี่ไว้ก็ยังมาซองอยู่
โอ้ บ่วงลุงแบงค์แป้ครับผมพี่น้องครับ นี่ของคนหนุ่มใส่อยู่นี่ ของเพิ่นใส่อยู่นี่ บ่วงแป้ครับผม สงสัยหนูใหญ่ครับผมพี่น้องครับ สงสัยหนูใหญ่
ด้านนั้นคืออยู่ด้านหนูใหญ่
หนูใหญ่ทีนะ
พี่ที่ตัวสำปี
เออ <laughs> สะดุดซะเนาะ โอ้ โอ้ เกือบ
อยากโป้อีกบ่ว่าทีหลัง โป้บ่แล้ว
เออ เตะไปทางพุ่น เตะไปทางพุ่น นี่ก็บ่วงลุงแบงค์ก็อยู่ทางพี้ตัว บ่วงลุงแบงค์ทางนี้ แต่ว่าของบ่าวอีสานลัดไว้ก่อน บ่ผ่านว่ะลุงแบงค์ บ่ผ่านแหม พี่ ของลุงแบงค์เตะลวดซี่ขึ้นฟ้าเลย
เอา
ขาด
ฮะ
ขาด
อิหยังสิขาดไว้
นี่
เอาว่า
นี่
มันไปเกี่ยวจังไหนคนสิพ่อขาด
บ่ หลักคืออยู่จั่งซี้
หลักคืออยู่คือเก่า แม่นเขาเอาไปกิน
บ่แม่นนี่ นี่หลักที่มันขาดมันอยู่นี่ นี่
โอ้ หลักก็เสียบไว้มั้ง
บ่ โอ้ย
โอ้
ว่าแต่เขามาเสียบไว้ให้
นี่ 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 นี่
เออ โอ้ ไป
นำไปเบิ่ง
มันอาจสิมาทางพี้ครับ
มันสิไปพุ่นกัน
เฮ้ย โอ้ ลุงแบงค์ ไอ้เพื่อน เออ อยู่ปะ โอ้ย ขาดจนได้ เกือบบ่ได้ตัวพี่น้องเอ้ย ของคนหนุ่มเลยนี่
แม่นบ่
อีหลี
อันนั้นของคนหนุ่มนะ บ่วงบ่มีสกุล
บ่วงบ่มีสกุล โอ้ย พี่น้องเอ้ย บักใหญ่เลย
บักเถิกนี่
โอ้ย เดี๋ยว
ใหญ่กูบ่
เดี๋ยว ขอใส่ถุงก่อนเด้อ
โอ้ย นี่เนี่ยมันแล่นออกมาพี่น้อง แต่คันไปพุ่นก็ถือบ่วงคือเก่า
มันตื่นมา โอ้ย เอ้า
มือ
ฮะ
มือคน
โอ้ ผมบ่ย่านมันตีนออกคือมื้อนั้น
เห็นบ่
โอเค มาแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย ผ่านบ่ ผ่านบ่วงบ่เนี่ย เอา ผ่านบ่วงอีหลี มันผ่านบ่วงออกมาลุงแบงค์
ตัวนี้
ตัวนี้ ตัวนี้ ไม้สุดท้าย ไม้เด็ดคือกันครับผม
ไม้ปากโป้ครับ
ไม้ปากโป้ครับตัวนี้ นี่ เดี๋ยวสิเบิ่งให้โตที่มันเฮ็ดให้ลุงแบงค์โป้นี่ครับ นี่ นี่ครับผมพี่น้อง นี่
ไอ้บ่วงสั้นแล้วครับ มันอยู่
มันสั่นคือเป็นตาหน่อยแท้ ว่าแล้วมันสิดุดกับหูมันดุดบ่ได้ตินี่ เอ้ย ลุงแบงค์เอาอยู่ติ
ได้ล่ะ
นี่
สั่นไหน โอ้ย ปล่อยซะ
โอ้ย ให้หมอใหญ่ซะเนาะ
เฮ้ย มันยังก็ลูกพุกอยู่ โอ้ มันยังกูลูกขาวอยู่
โอเค เดี๋ยวสิปล่อยมันครับผมตัวนี้
ใส่เบิดวะ
ฮะ
แม่ไปใส่
ให้หันปากมาเบิ่งครับ
โอ้ย มันได้เอาแต่ปากกัน นั่นนั่น ไฟไปจูดเลยเนี่ย ไฟไปจูดเลยเนี่ย เครียดโพด
อู้ แต่ว่าก็งามดีเลยแบบนี้
เออ มันโปโลโปงามอยู่
งามดีครับ
โอ้ เอาล่ะ
โอเค เดี๋ยวมายามมื้ออื่นเช้าเนาะ เหมือนแหละบ่วงเฮา
ครับ
ครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮามายามครับผม
อื่นเช้าจะเอาเด้อบัดเด้อ
ฮะ
อื่นเช้าจะเอาเด้อ
โอ้ ผมก็ต้องห่างมันก่อนแล้วเนาะ <laughs> โอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวคืนนี้ได้สามตัวครับผม ตัวน้อยๆ นี่ว่าสิปล่อยมันตายจ่อย เอาล่ะครับ เดี๋ยวมายามมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ไป ตะเว็นขึ้นแล้วครับผมพี่น้อง ย่างบ่วงกันครับ ตี 5 อุ้ย มันก็บ่แล่นเนาะ หนูบ่แล่น นั่น บ่วงยังนิ่งอยู่ครับผม
เห็นบ่
โตคือสิน้อยวะตัวนี้วะ
ใหญ่เติบอยู่ดอก
อู้นั่นว่าแล้วหนูรุ่นนี้
รุ่น
หนูรุ่น
นี่รุ่นนี้เขา
ว่าแล้ว
รุ่น 13 14
นี่รุ่นนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ยสะพอดอกทางมันแป้นเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าเดี๋ยวขอจับก่อนครับผมพี่น้อง ได้แล้วครับ
ไปแล้วบ่
เรียบร้อย
โอ้บ่ว่าแต่ขาด
เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้
หนึ่งแต้มเอ้ยแต้มที่สอง ลุงแบงค์เราตกใจนึกว่ามันขาด 3 2 1ดึงหางหางฮึบหางหางหางฮึบ ลูบหลังให้มันคุ้นเคยครับ ป้าบ
โอ้โหเต็มไม้เต็มมือดีตัวละ รุ่นนี้ใครนี่เต็มไม้เต็มมือดีครับจังสี่แหมเต็มไม้เต็มมือดี
มามามันสิแล่นลงน้ำคือมื้อนั้นอีก
เตะบ่ทันเลย
พี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้
จังสี่แหม
ดากสวนเลยวะ
โอ้แนมจะดากมัน
<laughs> โอเคเดี๋ยวขอเก็บถุงก่อนเก็บหนูก่อนแหมแสงสว่างมาพร้อมกับหนู
ตาบ่แม่นค้างคาวเลยตาหนู
<laughs>
แสงสว่างตาหนู
ไปยังบ่ทันอ้อมเลยครับผมพี่น้องพุ่นอ้อมซาไปทางพุ่นทางพุ่นอีก
ตั้ง
ในป่าเขาผมบ่ถือกว่าหั่นถือกตัวเดียวถือขึ้นขาด ไปลุ้นกันต่อครับผม เรียบร้อยครับภารกิจเช้านี้บ่วงคือสิบ่ครบหรอกครับผม <laughs> เฮ้ยเช้านี้ได้หนูสองตัวเนาะลุงแบงค์เนาะนี่มันแล่นเขาแล่นออกอยู่ตัวได้สองตัวเมื่อคืนได้สามตัวเช้านี้ก็หนูใหญ่กับหนูเล็กตัวหนึ่ง
เขาบ่ได้ว่าตัวสามตัว
ตัว
เออ
โอ้ศพนี้ยังบ่ทันเซาโปเนาะ
เศร้าแล้วครับ
<laughs>
โอ้แต้นรุนแรงไง
เจอแต้นล่ามดีล่ะครับผมพี่น้องเพิ่นก้มใส่บ่วงแตกหึมโอ้โอ้เลย โอ้ยแต่สองแต้มครับผมเช้านี้สำหรับคลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้กันด้วยครับผมพี่น้องครับไปเจอกันคลิปหน้าจะได้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพื่อได้พ้อคลิปใหม่ๆครับผมแต่ว่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะปุ๊บมีคลิปปั๊บมันก็สิแจ้งเตือนเลยครับผมสวัสดีครับ ถืกแต้นอีกซะล่ะ ต้องให้คนเฒ่าบุบไปก่อนครับผม เผื่อมีแต้น
การบริหารส่วนตำบล รุ่งระวีนะครับ รุ่งระวีเพิ่นก็ รับสมัครแล้วก็ สรรหาบุคคลเป็นพนักงาน จ้างนะครับ